ครับโอ้ไข่ลูกเขยน่ากินแต่เอ้ยมาดูซะเนี่ยเหลืองน่ากินแต่แท้นี่จะรอเอากระเทียมก็หอมไปเจียว ให้มันหอมหอมแล้วก็มาเทราดโอ้ยอย่างอร่อยเลยแกเอ้ยไข่ลูกเขยมากินกันเด้อวันนี้เด้อ สวัสดีครับจากช่องพรไพศาล ชาเนล เด้อวันนี้จะทำเมนูไข่ลูกเขยครับผม มาดูขั้นตอนการทำเด้อนี่ผมเอาไข่ใส่ต้มไว้แล้วนี่ ประมาณสิบกว่าลูกนี่ มาดูการทำกันเด้อต้มให้มันเดือดก่อนเอาไข่ไปโปกเนาะ มาดูการทำกันเลยครับไข่ลูกเขย ครับหลังจากที่น้ำเขาเดือดแล้วเราก็เอาจะเอาเกลือเนี่ยเทใส่สักหน่อยนึง เพื่อเราเราปอกจะได้ร่อนร่อนปอกง่ายไม่ติด ไม่ติดดีนี่นี่ก็จะร่อนง่ายแกะง่าย เนี่ย น้ำก็เริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวว่าเอาไปแช่น้ำเย็นยิกพอสุกแล้วเอาไปแช่น้ำเย็นแล้วก็ได้ปอกง่ายๆเนาะ ครับ ครับหลังจากที่เราปอกไข่เสร็จแล้วเราก็เอาไข่มาทอดเด้อนี่นี่เอาไข่มาทอด ทอดให้มันสีเหลืองสวยๆนี่ ครับตอนนี้ก็เตรียมจะเอากระเทียม หอมไปทอดอีกเด้อนี่ไข่ทอดมาไว้แล้วนี่โอ้น่ากินเหลืองอร่ามเลยเอ้ยนี่ เนี่ยเดี๋ยวจะเอากระเทียมก็หัวหอมไปทอดต่ออีกนี่ อ้าวหอมกระเทียมก็ทอดแล้วครับเนี่ยอย่าไปให้มันใหม่เด้อใหม่กับมันขมเลยแกเอ้ยนี่ พอดีๆ โอ้เหลืองน่ากินเลยนี่ ครับไข่ลูกเขยก็อันนี้เตรียมเสิร์ฟได้แล้วครับนี่น้ำจิ้ม กระเทียมเจียว ไข่ลูกเขย ผักชีโรยผักชีโรยหนา โอ้น่ากินแท้วันนี้ โอ้กับข้าววันนี้น่ากินแท้ๆแกเอ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปดูอีกรายการหนึ่งนะเขาจะทำอะไรวันนี้ น่ากินสีสันน่ากินแท้แกเอ้ยพี่น้องมาดูเถอะ โอ้ยกระเทียมเจียวหมู กระเทียมเจียวหอมเจียว พริกทอดโอ้น่ากินแท้แกเอ้ยเนี่ย โอ้เหลืองอร่ามเลยแกเอ้ย ครับไข่ลูกเขยก็อันนี้เตรียมเสิร์ฟได้แล้วครับนี่น้ำจิ้ม กระเทียมเจียว ไข่ลูกเขย ผักชีโรยผักชีโรยหนา โอ้น่ากินแท้วันนี้ โอ้กับข้าววันนี้น่ากินแท้ๆแกเอ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปดูอีกรายการหนึ่งนะเขาจะทำอะไรวันนี้ น่ากินสีสันน่ากินแท้แกเอ้ยพี่น้องมาดูเถอะ โอ้ยกระเทียม อ่ามี ผัดกะเพราหมูอีกหน่อยนึงเด้อวันนี้เด้อนี่ ไม่ต้องเยอะดอกแค่นี้พอสองคนก็พอแล้ว นี่ มากินกันเด้อพี่น้องเด้อวันนี้มากินกันเด้อวันนี้ ไข่ลูกเขยกับผัดกะเพราหมู โอ้ดูสีสันน่ากินแท้แกเอ้ยเนี่ยมามากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อมากินน้ำกันในวันนี้แซ่บๆเด้อ คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนเด้อจากช่องพรไพศาล ชาเนล ไว้คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ